เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรภาค3นะครับอยู่กับผมนะครับน้องแมวดำตัวอ้วนกลมวันนี้นะครับก็จะเป็นวันแรกที่เกมเปิดนะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับวันแรกต้องทำอะไรบ้างเติมแพ็คไหนคุ้มนะครับวิธีกรอกโค้ดกรอกยังไงในคลิปนี้นะครับมีคำตอบนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรภาค3อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้าน TGS เติมเกมช็อปเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนทางร้านจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกคุ้มกับเติมเองแน่นอนถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้3ช่องทางเว็บไซต์เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการปล่อยบอทเล่นเกมหลายจอผมขอแนะนำแอปนี้ครับ UgPhone แอปนี้จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทเล่นเกมกี่จอก็ได้ไม่กินแบตไม่กินสเปคมือถือเพราะเล่นผ่านระบบ iCloud แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือ GVIP สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกม m e 4 The Ragnarok Night Co ราคารายเดือนเพียง200กว่าบาทตกวันละไม่ถึง10บาทถ้าเพื่อนๆสนใจผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องโฟกัสในวันแรกนะครับก็คือ quest หลักนะครับแล้วก็พวก quest รองเนี่ยมันจะได้พวกค่า EP หมดเลยนะครับตอนที่ผมปิดไลฟ์ไปเนี่ยมันจะตันเลเวล28นะหลายคนอาจจะตันช่วงนั้นนะครับแต่จริงๆตอนนี้เนี่ยมันสามารถดันได้ถึงเลเวล29นะครับและอาจจะดันได้มากกว่านั้นด้วยนะครับทีนี้เนี่ย quest มันจะตันใช่ไหมสำหรับ quest หลักเพื่อนๆกดไปครับ มันก็จะมีอยู่3แบบด้วยกันสำหรับการหา EP นะครับดูแบบแรกก่อนก็คือผลตอบแทนสูงนะครับหรือกิจกรรมประจำวันสำหรับกิจกรรมประจำวันนะครับก็จะเกี่ยวกับการลงดันลงหอคอยนะครับจับกลุ่มบอส ฝึกฝนยุทธนะครับแล้วก็จะมีพวกรายสัปดาห์ด้วยเห็นไหมมีการร่วมมือภารกิจแห่งจิตใจนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเพื่อนๆไล่ทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกล่องด้านล่างด้วยนะจะได้พวกไอเทมทรัพยากรอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนหัวข้อที่2นะครับมันจะเขียนว่าผลตอบแทนระดับกลางนะครับก็คือฝึกตนกลางแจ้งอันนี้แหละคือฟาร์มนะครับสมมติว่าเพื่อนๆกดไปนะครับมันก็จะพาเราเนี่ยไปฟาร์ม monster ตามจุดต่างๆนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆกดดูที่แผนที่นะครับจริงๆจุดฟาร์มในวันนี้เนี่ยมันควรจะเป็น monster level 30นะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีเขียนบอกอยู่เห็นไหม30นะครับ30อันนี้ก็30นะครับจุดที่ผมแนะนำเนี่ย monster ที่มันฟาร์มแล้วก็เยอะๆเนี่ยคือทางนี้ครับด้านขวานะ มันจะอยู่ตรงบ่อกระบี่ บ่อกระบี่นี่แหละนี่ทางด้านขวานะกด warp มานี่เห็นไหมแค่มาถึงเนี่ย monster ก็เยอะแล้วเห็นไหมครับตรงนี้คือ1จุดนะที่มันเยอะนะครับ เนี่ยก็คือตรงที่ warp เลยนะตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะนะตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่เจอคนอ่ะ เนี่ยถ้าเราไม่เจอคนเราฟาร์มนี้ก็ได้ครับเนี่ย monster เป็นกองใหญ่เลยเห็นป่ะ เราก็กด auto เลยนะครับ นี่ฟาร์มตรงนี้คือ monster มันจะเยอะนะครับ ตามจุดที่มัน spawn นะ จะสังเกตได้ว่า EP เนี่ยเราได้ทีละ60เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหม เนี่ยค่าประสบการณ์ได้ทีละ60อันนี้คือเราฟาร์มเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันขึ้นช้ามากๆมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือ เราสามารถเปิดตัวคูณได้นะครับเปิดตัวคูณดูยังไงกดที่ด้านขวาบนครับลูกศร เสร็จแล้วกดที่ฝึกตนครับ นี่เลย เราสามารถใช้ตัวคูณได้นะครับถึง3แบบด้วยกันนะครับสำหรับวันแรกนะครับมันจะมีอันกลางครับที่เขาแจกฟรีนะมันจะให้ EP อีก1,200,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเวลาเรากดเปิดใช้งานเนี่ยกดทางนี้ มันก็จะเป็นการคูณ EP นะครับซึ่งมันจะอยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะ พอเรามาฟาร์มเนี่ย EP มันก็จะคูณ10เท่านะครับจาก60เนี่ยก็จะกลายเป็น600นะครับอันนี้คือวิธีการฟาร์มนะแต่ถ้าสมมติว่าตัวคูณหมดแล้ว ฟาร์มต่อได้ไหมพี่ก็ฟาร์มต่อได้ครับแต่ว่ามันขึ้นช้านั่นเองนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกที่จะฟาร์มต่อหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มาไล่พวก quest รองนะครับหรือว่า quest สอนเนี่ยไล่ให้หมดเลยนะครับทางด้านซ้ายนะ ต่อไปหัวข้อที่3นะครับก็คือผลตอบแทนต่ำนะครับหรือว่าสนามรบควันไฟก็กดเข้าไปมันจะเป็นการลงสังเวียน 5vs5 นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสู้กับคนหรือกับบอทนะแต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายๆน่าจะเป็นกับบอทนะครับอันนี้เนี่ยกดลงทะเบียนไปเลยนะครับก็สามารถ สู้กับศัตรูได้นะครับแล้วก็ได้ EP นะครับ แล้วก็สามารถเข้าร่วมได้วันละ3ครั้งนะครับอันนี้กดลงได้เลยนะ ทีนี้เนี่ย EP ระดับที่เราจะได้เนี่ยก็คือ quest หลัก quest รอง quest สอนทางด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็แยกมาเป็นตอบแทนสูงตอบแทนกลางตอบแทนต่ำนะครับคุณจะฟาร์มก็ได้คุณจะทำอีเวนต์ก็ได้นะครับแต่อีเวนต์เนี่ยคือต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันได้ผลตอบแทน EP เยอะที่สุดนั่นเองนะครับไล่ลำดับมาได้เลยทีนี้มาดูที่ค่าพลังของตัวละครผมนะครับตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เติมสักบาทนะนี่บอกก่อนตอนนี้เนี่ยผมดันได้ 34,000นะครับจริงๆมันดันได้อีกนะมันดันได้อีกเยอะเลยนะครับคิดว่าสายฟรีเนี่ยอาจจะได้ถึง 38,000 หรือ 40,000 เลยก็ว่าได้นะครับทีนี้เราต้องมาคำนวณให้ดีครับมันจะมีอยู่2เหรียญด้วยกันนะครับก็คือตำลึงทอง กับตำลึงเงินด้านบนเนี่ยที่เราต้องใช้จ่ายนะครับทีนี้ให้เรามาดูที่ร้านค้าหายากนะครับสิ่งแรกที่เราต้องซื้อนะครับก็คือคริสตัลเขียวนะครับให้เราซื้อตัวที่มันลดราคาก่อนนะ มันจะมีลดราคาอยู่นะครับแต่ว่ามันจะจำกัดต่อสัปดาห์นะอันนี้คือผมซื้อหมดไปแล้วนั่นเองนะครับอันที่2นะครับที่เราควรซื้อนะครับก็จะมียาเจิงเหยียนนะครับแล้วก็ยาล้างไขกระดูกนะครับใช้อัพค่า status ของคู่หูนั่นเองนะครับไล่มาชิ้นที่3นะครับก็จะเป็นหินอัปเกรดมานะครับหรือว่าพาหนะนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นอย่างที่3ที่ต้องซื้อนะครับสำหรับตำลึงเงินนะครับช่วงแรกเนี่ยยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับค่อนข้างจะได้เยอะอยู่นะครับทีนี้เวลาเพื่อนๆปิดเกมหรือว่าออฟไลน์นะครับแล้วกลับเข้ามาในเกมครั้งเนี่ยให้เพื่อนๆมาสังเกตที่สวัสดิการนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อนี้ครับรางวัล EP ออฟไลน์ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก่อนตัดสินใจที่จะกดรับ EP แบบออฟไลน์นะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของฟรีนะครับ เราสามารถกดรับ EP ได้เลย แต่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นขั้นสูงนะครับ เราต้องใช้ตำลึงทองในการกดรับ แต่ว่า EP เนี่ยจะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมกดทางฝั่งขวาแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้ค่าพลังเพิ่มเติมนะ เลเวลผมก็ขึ้นเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเลเวล 29 มาที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือค่าพลังนั่นเองนะครับ เราควรจะดันยังไงนะครับ ให้มาเพิ่มมาที่ซ้ายบนนะครับ คลิกคำว่าแข็งแกร่ง นี่เราจะรู้ได้ว่าจุดไหนเนี่ยที่เรายังอัปเกรดไม่มากพอนะครับ และค่าพลังของเราเนี่ยมันสมกับเลเวลหรือเปล่านะครับ ดูที่ด้านซ้ายบน ค่า BP ปัจจุบันของผมนะครับอยู่ที่ 34,000 กว่าๆนะครับ BP แนะนำเนี่ยอยู่ที่ 32,000 จุดนี้เนี่ยเราผ่านเกณฑ์พลังขั้นต่ำของเลเวลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ดูสวมใส่พื้นฐานอุปกรณ์เราถึงเกณฑ์ไหมอันนี้ถึงเกณฑ์เห็นไหม การอัปเกรดไอเทมถึงไหมถึงเกณฑ์แล้วนะครับ ฝังอุปกรณ์ยังไม่ถึงขัดเกลาอุปกรณ์อย่างเงี้ยยังไม่ถึงทีนี้ฝังอุปกรณ์เราไปอัปเกรดดูครับ การฝังอุปกรณ์นะครับหรือว่าการใส่ rune ในไอเทมนะครับเนี่ยเราสามารถ หาเพิ่มเติมได้เห็นปะเนี่ยบางส่วนเรายังหาไม่ได้นะครับ วิธีการหาเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ครับ เช่น ฝึกฝนยุทธแผงลอย แดนลับนะครับ ตามหัวข้อนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ กดไปที่หัวข้อแรกแล้วกันฝึกฝนยุทธนะครับ ก็จะเป็นการไต่หอคอยนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีค่าพลังแนะนำนะครับ แล้วก็เลเวลปัจจุบันนะ ชั้น8เนี่ยผมไม่สามารถลงได้ ต้องเลเวล30 ก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนรางวัลการผ่านด่านครั้งแรกครับ นี่ก็จะมีพวกหิน rune อย่างนี้นั่นเอง หัวข้อต่อไปครับก็คือการขัดเกลาอุปกรณ์ครับ อันนี้สำคัญมากสำหรับการขัดเกลาอุปกรณ์นะครับ คืออะไร มันคือการย้ายออฟนะครับ จากไอเทมหนึ่งไปอีกไอเทมหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีไอเทมที่มันกากๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ เราอย่าเพิ่งไปย่อยหรือว่าขายทิ้งนะ จะสังเกตว่าเนี่ยมันเขียนว่าขัดเกลาเห็นไหมขัดเกลาได้ เรื่องหัวข้อขัดเกลานะครับ จะสังเกตได้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเรามีออฟแค่ว่องไวเห็นไหมและมันมีช่อง status ที่ว่างเห็นไหมเนี่ยว่างเยอะเลยนะครับ ทีนี้ฝั่งขวาเรามี HP 150 เราโอนย้ายมาได้ครับเห็นไหมเนี่ยเราจะได้ค่าพลังเพิ่มเห็นป่ะอันนี้คือส่วนที่สำคัญมาก หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ เนี่ยย้ายมาเลยออฟไหนไม่มีเราย้ายมาเลยครับ เนี่ยได้ค่าพลังเพิ่มนะครับ เมื่อเราย้ายออฟมาทั้งหมดนะครับไอเทมมันก็จะหายไป อันนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเราได้ค่าพลังเพิ่มนะครับ แล้วก็มีไอเทมบางอย่างนะครับที่ยังไม่ประเมินนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ประเมินเนี่ยอย่าลืมกดประเมินด้วยนะครับ บางทีมันใส่ได้นะ ก็ดูเลเวลด้วยนะว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใส่ได้ก็กดประเมินเลย ส่วนการตีบวกไอเทมนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าควรจะตีทีละชิ้นดีไหม หรือว่ากดตีเองหรือเปล่านะครับ จริงๆกดตี auto เลยนะครับ ให้มันบวกสม่ำเสมอทุกชิ้นนะครับ เพราะว่ายิ่งบวกเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการติดเนี่ยมันยิ่งยากขึ้นนะครับ ฉะนั้นบวกเฉลี่ยกันดีที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูหน้ากระเป๋านะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีคำว่าโบนัสตีบวกนะครับ กดเข้าไปดู นี่ครับ จุดที่เพื่อนๆต้องสังเกตเห็นไหม10 ชิ้น 10 ระดับอุปกรณ์นะครับ ทางด้านขวาจะเขียนว่า 10 ชิ้น 15 ระดับนะครับ หมายความว่า 10 ชิ้นเนี่ยต้องตีบวก 15 นะครับ ถึงจะได้ค่าโบนัสพิเศษ นั่นหมายความว่ายังไงเราก็ต้องตีเฉลี่ยอยู่แล้วครับ เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์พิเศษตรงนี้นั่นเองนะครับ อย่างการฝังหินก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าฝังรูเนี่ยเหมือนกันเลย หลักการก็คือเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมพูดถึง quest หลัก quest รอง กิจกรรม การเก็บ EP ต่อวันนะครับ รวมไปถึงการดันค่าพลังเบื้องต้นเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ได้เลยง่ายๆครับ ตรงไหนขาดแล้วก็มานั่งดันเอาให้มันถึงเกณฑ์ก่อนนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือแพ็คเติมนั่นเอง เราควรจะเติมแพ็คไหนดีสำหรับคนที่สนใจจะเติมนะครับ แต่ก่อนที่จะเติมนะครับ ผมขอแนะนำสปอนเซอร์ของทางช่องนะครับ TGS ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอนนะครับ ใครสนใจเติมมาทางร้านนะครับ มีโปรโมชั่นให้แน่นอนนะ ถูกกว่าเติมเอง คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ติดต่อได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับแพ็คแรกก็คือเติมเงินครั้งแรกครับ จริงๆ แพ็คนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเติม 35 บาทก็ได้ จะเติมแพ็คพัทอะไรก็ได้ครับ มันก็จะนับเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับคนที่เติมครั้งแรกเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคือได้อาวุธแล้วนะครับ แล้วก็ได้ตำลึงได้หินตีบัวนะครับ แล้วก็ได้ตำลึงเงินนะ ซึ่งของเนี่ยมันไม่ได้แค่วันเดียว มันได้ถึง 3 วันนะครับ วันที่2เนี่ยได้คู่หูด้วยนะครับ นี่แล้วก็ได้ตำลึง หินอัปเกรดเหมือนเดิม แล้วก็ตำลึงเงินนะครับ แล้ววันที่3เนี่ยได้เครื่องประดับหลังถาวรด้วยนะครับ มีประดับเอวถาวรด้วย แล้วก็ตำลึงที่มากขึ้น หินตีบวกที่มากขึ้นนั่นเอง แพ็คต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็คือป้ายศึก ไอแพ็คนี้เนี่ยมันคือ Battle Pass นะครับ จะได้ทรัพยากรในการอัพตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือ Elite แล้วก็ฉบับสะสมนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเหมาะสำหรับคนเล่นยาวนะ ก็คือรายเดือนขึ้นไปนะครับ จะเหมาะกับแพ็คนี้มากๆ อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆด้วยครับ ถ้าใครงบน้อยก็ฝั่งซ้ายครับ 119 บาท ถ้าใครงบเยอะก็ฝั่งขวานะครับ 475 บาท แต่ถ้าอยากเติมถูกกว่านี้นะครับ ก็แนะนำร้าน TGS นะครับเหมือนเดิมหลักๆนะครับก็จะได้พวกทรัพยากรต่างๆนะครับ เช่น หินตีบวกนะครับ ยาอัพค่า status คู่หู หรือหินเอาไว้อัพมานั่นเองนะครับ แพ็คต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็คือสวัสดิการ จากนั้นนะครับก็เลือกมาที่การ์ดสัปดาห์และรายเดือน อันนี้คือค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ต้องการตำลึงทองเนี่ยไปซื้อพวกทรัพยากรต่างๆในเกมนะครับ แพ็คนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ใครงบน้อยก็ด้านซ้ายครับ 59 บาท ใครงบเยอะก็ด้านขวาครับ 339 บาทนะครับ โดยแพ็คนี้หลักๆเนี่ยก็จะได้เป็นตำลึงนะครับ ดูที่มูลค่ารวมก็ได้เนี่ยด้านขวานะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้ทั้งหมด 5,088 นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะได้ 688 นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทีเดียวนะมันจะได้ทุกๆวันนะครับอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยมารับต่อเนื่อง7วันรับทุกวันเนี่ย180นะครับฝั่งขวาเนี่ยจะรับต่อเนื่อง1เดือนนะครับรับทุกวัน180ก็คือสะสมเนี่ยมันก็คือ 5,000 กว่านั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นแพ็ครายวันด้านขวาครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเบาๆนะครับผมก็แนะนำเป็นแพ็ครายวันนะครับก็จะมีตั้งแต่9บาท29บาท59บาทนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำลึงทองไหนที่เราต้องการนะครับหรือใครงบเยอะนะครับก็จัดแบบ7วันเลยก็ได้นะครับ475บาทถัดมาก็จะเป็นกองทุนเติบโตนะครับสำหรับคนที่ต้องการตำลึงทองเยอะก็แนะนำแพ็คนี้ครับ425บาทแต่ถ้าเติมกับทางร้าน TGS นะครับถูกกว่า425บาทแน่นอนถัดมาก็จะเป็นเรื่องโค้ดนะครับมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆเลือกมาที่หัวข้อด้านขวาครับโบนัสอื่นๆและเพื่อนๆนะครับสามารถกรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับถัดมาที่หัวข้อด้านขวานะครับจุดแดงต่างๆเนี้ยเคลียร์ให้หมดนะครับอย่าง skill เงี้ยต้องเลือกอัพไหมผมแนะนำเลยครับ auto ไปเลยครับอันนี้ไม่ต้องคิดมากนะสำคัญเลยก็คือเพื่อนๆต้องมีกิลนะครับกิลเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมกดให้ดูสิ่งแรกเลยคือดูด้านซ้ายครับถ้าเพื่อนๆมีกิลเนี่ยเพื่อนๆสามารถ craft item ได้นะครับซึ่งค่าพลังเนี่ยมันจะเยอะกว่าที่เราใส่อยู่แน่นอนนะครับและมีโอกาสได้ระดับหายากรวมไปถึงยอดเยี่ยมด้วยอันนี้คือดีสุดนะครับแต่ว่าเราจะใช้แผ่นป้ายกิลเนี่ยในการทำนั่นเองนะครับอย่างนี้เนี่ยใช้ครั้งละ300นะครับเนี่ยมีทั้งชุดเกราะแล้วก็เครื่องประดับนะครับสามารถดันค่าพลังได้เยอะมากๆนะครับสำหรับเรื่องกิลนะนอกจากนี้นะครับให้เพื่อนๆมาที่คลังสมบัตินะครับ นี่เราสามารถใช้เหรียญกิลนะครับหรือว่าตากิลเนี่ยซื้อไอหินตีบวกได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยนี่คือสำคัญมากนะวิธีการหาเหรียญกิลนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่คลังทองนะ นี่เลยก็คือใช้ตำลึงทองเนี่ยในการบริจาคกิลนะครับเห็นไหมเนี่ยบริจาคกิลก็จะได้แผ่นป้ายนะครับเอาไปซื้อของเพิ่มเติมได้นั่นเองส่วนฝั่งขวานะครับก็สามารถรับของฟรีได้นะครับมีคนถามเข้ามาในไลน์ด้วยครับว่าจะเพิ่มจำนวนสูงสุดของการบริจาคกิลยังไงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับยศนั่นเองนะครับที่จะขยายแม็กในการบริจาคกิลนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ craft item ที่กิลนะครับมีข้อควรระวังอย่างมากเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่กระเป๋าตัวเองก่อนนะครับแล้วก็มาดู item เนี่ยว่าเราใส่ระดับไหนนะครับเนี่ยผมใส่ระดับหายาก เนี่ยถ้าเป็นในหายากเนี่ยเราไม่ต้อง craft แล้วนะครับค่อนข้างเสี่ยงเนี่ยตอนนี้ผมใส่อาวุธหายากนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผม craft มาผมก็ลืมดูนะนี่คือผมลืมดูมันได้ระดับกากนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้แหละก็กดประเมินไปนะครับเห็นไหมค่าพลังมันน้อยกว่านะครับเพราะว่าระดับเนี่ยมันต่ำกว่านั่นเองนะครับแต่ก็ยังไม่สูญเปล่านะเราสามารถกดขัดเกลาได้นะครับแล้วก็ย้ายออฟมานะแบบนี้ก็ยังได้ค่าพลังนะครับทีนี้ไอเทมที่กากสุดของผมตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นชิ้นนี้นะก็คือหมวกนะครับเห็นไหมค่าพลังค่อนข้างน้อยเลยครับทีนี้ผมจะไป craft หมวกใหม่มานะหมวกที่ผมใส่ตัวนี้ครับก็คือระดับกากสุดเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมต้องได้ระดับหายากนะก็คือ 20% นะครับ ไม่รู้จะได้เปล่านะมันมีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือกากเรียบร้อยกากอีกแล้วหนักเลยเนี่ยดวงไม่ดีจริงๆ ได้สักทีโอ้โห เราได้ระดับหายากมานะครับก็กดประเมินนะจริงๆอันขวาเนี่ยมันค่าพลังสูงกว่านะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีใส่ orb ไปด้วยเห็นป่ะมันก็เลยดูมากกว่านะครับทีนี้เรากดสวมใส่ไปจากนั้นให้มาที่ item เดิมครับกดขัดเกลาใช่ไหมแล้วก็ย้าย orb ไปฝั่งนู้นครับนี่แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าพอย้าย orb มาเนี่ยค่าพลังมันสูงกว่านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับบางคนอ่ะกดทีเดียวได้หายากอาจจะได้ยอดเยี่ยมเลยครับตรงนี้เนี่ยค่าพลังแต่ละคนอาจจะ ไม่เท่ากันหรือมีการแกว่งนั่นเองนะครับต่อไปนะครับจะเป็นจุดหนึ่งที่ดันค่าพลังได้โคตรเยอะนะครับก็คือคู่หูนะ นี่แหละตรงนี้คือความแตกต่างเลยนะครับสำหรับสายฟรีในช่วงแรกเนี่ยอาจจะดันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยสามารถ ดันจากคู่หูได้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างแรกเลยก็คือกาชานะครับทางด้านซ้ายสำหรับสายฟรีเนี่ยก็สามารถหาพวก scroll แบบนี้ได้นะครับจากอีเวนต์ต่างๆนะก็สามารถมาเปิดฟรีได้นั่นเองนะครับซึ่งคู่หูเนี่ยก็จะมีระดับ LR นะครับแล้วก็ SSR เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆถ้าเกิดได้ LR เนี่ยก็คือค่าพลังค่อนข้างสูงเลยนะครับถัดมานะครับก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับสามารถใช้ตำลึงเงินเนี่ยในการเปิดได้นะครับจริงๆตู้นี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าตำลึงเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับเช่นพวกตีบวกอะไรเงี้ยมันใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดครั้ง2ครั้งเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะเปิดได้เหมือนกันแต่ว่าคู่หูที่ได้เนี่ยมันจะเป็นระดับ R นะครับก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะไล่มาก็จะเป็นพวก UC นะครับทีนี้เมื่อเพื่อนๆนะครับเปิดคู่หูได้แล้วเนี่ยก็ทำการจัดทัพครับหรือว่าใส่คู่หูลงไปนะแนะนำว่าให้เลือกระดับที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับถ้าเกิดต้องการใส่ตัวที่3เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลเวล30นะครับก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอีกข้อดีเวลาเราเปิดกาชาหรือว่าเปิดเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งได้ตัวไม่ซ้ำมันจะเป็นระดับกากหรือว่าดีก็ตามแต่มันจะมีค่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะได้ค่า status เพิ่มเติมนั่นเองนะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดใครมีกำลังในการเปิดกาชาไม่ว่าจะเป็นตำลึงเงินตำลึงทองถ้ามีเยอะก็เปิดได้เลยนะครับทีนี้ส่วนคู่หูเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็กดมาที่คู่หูหลักๆเลยนะครับเราสามารถอัปเกรดคู่หูได้นะครับโดยใช้ยาหน้าหยวนนะครับหาซื้อที่ไหนง่ายสุดก็คือร้านค้าทองนะครับก็กดเข้าไปเนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคู่หูนี้ผมสามารถอัพเลเวล30นะครับก็จะสามารถเลื่อนขั้นเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและสังเกตได้ว่ามันสามารถใส่ skill ได้ด้วยนะ เริ่มไปที่หัวข้อที่3ก่อนหัวข้อที่3นะครับจะเป็นการอัพค่า status ของคู่หูนะครับและเราสามารถเลือกอัพได้ด้วยนะว่าจะเอาเป็นกายความทนทานว่องไวหรือชำนาญก่อนนะครับอันนี้ผมจะเอาเป็นกายก่อนละกัน นี่สามารถเลือกได้นะครับ แต่มันก็จะมีสูตรของมันนะครับการปลดขีดจำกัดเนี่ยจำเป็นต้องอัพทุกสายอยู่ดีนั่นเองนะครับผมอัพว่องไวต่อนะถัดมาหัวข้อล่างสุดครับก็คือ skill คู่หูเนี่ยเราสามารถใส่ skill เพิ่มเติมได้นะครับโดย skill ในเกมนี้จะต้องเปิดกาชานั่นเองกดไปตรงนี้ครับ นี่เลย ใครมีตำลึงนะครับ หรือว่าสายเติมเนี่ยก็จะดันค่าพลังจากตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะการเปิดกาชาคู่หูนะครับ รวมไปถึงการอัพ skill คู่หูอีกด้วย สังเกตได้ว่าอันนี้คือผมทำแค่คร่าวๆนะ ค่าพลังเนี่ยก็ขึ้นมา 35,000 แล้วเห็นปะจริงๆน่าจะได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ อาจจะทำ quest หลักไปอีกนิดนึง แล้วก็ไปฟาร์มเวลให้ถึง 30 ในวันแรกเนี่ย คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ไปสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็คือแดนจิตนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับหลักๆมันจะเป็นการจีบ NPC เนี่ย แนะนำว่าให้ไปคุยบ่อยๆนะครับ มันได้ 20 ครั้งต่อสัปดาห์นะ ยิ่งปลดล็อกความเชื่อใจเนี่ย มันก็ยิ่งได้รับไอเทมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ และตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราทำด้วยเห็นปะกดเข้าไปเนี่ยอย่าลืมทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะ reset อีก 5 วัน 10 ชั่วโมงนะครับ อ่ะลืมไปยังไม่ท้ายสุดนะครับ ให้เข้ามาที่กิจกรรมนะครับ และเลือกมาที่ Active นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ว่าวันนี้เราพลาดอะไรหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้คือที่เราสำเร็จแล้วนะครับ แต่มันยังมีบางอย่างที่เราพลาดอยู่นะครับ นี่หีบสมบัติแลกเปลี่ยนกิลเห็นไหมยังขาดอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็บ่อน้ำพุร้อนเห็นไหม มันจะมีเวลาอยู่ครับ ทุ่ม 45 ถึง 2 ทุ่มเป็นอีเวนต์ประจำวันที่เราต้องทำตามเวลา อันนี้ก็อย่าพลาดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปก็คือรับการ์ดสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับ อันนี้ก็ทั้งวันเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมทำด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันแรกนะครับ ควรจะทำอะไรบ้างนะครับเช่นการเก็บ EP เลเวลวันแรกได้ประมาณไหนนะครับ คิดว่าวันแรกน่าจะได้ 30 แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆนะ รวมไปถึงวิธีการดันค่าพลังเบื้องต้นนะครับ จุดไหนขาดทำยังไง วิธีการกรอกโค้ดทำยังไงนะครับ เติมแพ็คไหนคุ้มก็แนะนำในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า